ผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า ยกกันออกไปนะครับ โอ้โหเฉียดฉิวจริงๆสำหรับเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็หยิบยกมาหนึ่งคู่นะครับ จะเป็นทางฝั่งของบุนเดสลีกานะครับ ตัวนี้ตัวตัวเด็ดตัวติดดาวเลยนะครับ ตัวเซอร์ไพรส์เลยนะ อยากจะบอกเลยนะครับ ใครที่ติดตามหน้าช่องอยู่นะครับ ไม่อยากให้พลาดเลยนะ ในวันนี้นะครับ ให้ยกไปที่ทางฝั่งของไฮเดนไฮม์นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางสตุตการ์ดรู้กันดีอยู่แล้วนะครับฤดูกาลนี้สตุตการ์ดมาแรงพอๆกับเลเวอร์คูเซ่นเลยนะครับ ในวันนี้นะทางด้านของไฮเดนไฮม์นะครับ ต้องบอกเลยว่า ผลงานห้านัดหลังสุดของเขานะครับ ไม่ชนะใครเลยนะ แต่ทางฝั่งของสตุตการ์ดนะครับ ดีวันดีคืนนะครับ ต้องบอกเลยว่าน่าติดตามจริงๆนะครับสำหรับทางด้านของสตุตการ์ดและ rate วันนี้นะครับ ก็เปิดมาไม่แพงนะครับสำหรับหนึ่งทีมที่น่าเชียร์ต้องบอกเลยว่าไปทางฝั่งของสตุตการ์ดได้เลยนะครับ ใครที่ติดตามอยู่นะ ไปที่หน้าช่องได้เลย รอติดตามที่หน้าคลิปได้เลยนะครับ หรือจะเข้าไปลุ้นด้วยกันนะครับ ไปที่หน้าช่องอยู่ด้านใต้โปรไฟล์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากไว้ที่สตุตการ์ดตัวเดียวเน้นๆ แบบจอดอกนะครับ ใครที่ อยากจะใส่ตามนะครับ ใส่ไปได้เลยนะครับ ในวันนี้แล้วเราเรามาลุ้นด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ